ครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกอล์ฟอีกแล้วมา Lucky Shot ก่อนเลยครับ มันมีโหมดใหม่ด้วยอะโหมดอะไรไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวค่อยลองเล่น อันนี้โหมด Lucky ครับ ที่จริงผมก็เคยเล่นปัง ให้เราเล็งว่ามันจะเล็งอีกกี่องศา เล็งประมาณสักนี้แล้วกัน อุ้ย เอ้ย Amazing โอเค นี่เงิน 1,000 บาทวู้ ดีอะคลิปเปอร์ โอ้ เติมเงินไม่เอาอะ โอเค นี่ อันนี้อะไรไม่รู้ ลองเล่นดิ มา อ๋อ ให้เตะบอล โอเค เออ ไม่เข้าเลยสักลูก โอ้ย get up ไม่เข้าเลยสักลูก โอเค ต่อไปครับเราจะมาเล่นอันนี้กัน อะไรไม่รู้ ส่วนเทพยาร์ดแล้วหรือเปล่า ด่านแรก ด่านแรก อ๋อ อันนี้รู้แล้ว เล่นไงปุ๊บ โอเค อุ้ย เอ้าครูผมไปตีหนึ่งลูก ไป ดิฉันดิพิคพีซี ไอ้ อะรอบต่อไป ถ้าเราลงน้ำน่าจะดีกว่า เนี่ย ดูดิ ลงน้ำดีกว่าเยอะ ค่อยๆไป มีทางลัดด้วย โอเค เอ้ย เงมา อ่ะ ผมไม่ถึงอะไรทั้งนั้นอะ ประมาณนี้ มาสักนี้เลย เออ ไม่จะไปเสียเวลาเตะอะไรทั้งนั้นเลยโอเค มันต้องทีเดียวเข้า เอ้ยปีสอง โอเค มา รอบที่สองนะครับ รอบที่ สอง ไอ้ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคได้ประมาณนี้โอเค โอ้โห ด่านนี้ไม่เคยเล่น ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยว เราได้มุมไม่ดี เราได้มุมไม่ดี ตก ตีย้อยแล้วกัน เฮ้ยยาย โอ้ย มา ไม่ต้องตีแรงเลยเฮ้ยใครมัน เอ้า กึกกึกอิมมานีบีเดวิว อะไรอะ โอ้ย เฮ้ยชุบ อาย เอ้า แพ้แน่ๆเลยรอบนี้ โอ้ย รอบที่3เนี่ย ขึ้นแดงๆเลย มันถึงจะได้เฮ้ยเนี่ยสักประมาณแดงๆอ่ะมันจะได้ จะไม่เสียเวลาเตะเลย เข้าหลุม โอ้โห ประมาณนี้เอ้า มา ไหลมาเทมา นกกลับบ้านนกกลับบ้านโอเค ตุ่ม อาย ตืดตืด ตืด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  สี่ เอ้ยรอบที่ห้า ไอ้ เจ้าผีเจ้าผีโอ้โหไปสนุดอีกิ่งไม้อะ ไหลมา เทมา ตก ตกโอเค งั้นแรงอย่างนี้แล้วกัน ฮะถ้าโดนน้ำนั่นง่ายกว่าเยอะอีก โดนน้ำง่ายกว่าเยอะ คนมา เล็งดีๆแหละ ต้อง เล็ง ที่หก รอบที่หกรอบที่หกรอบที่หกรอบที่ หก ไหลมาเทมา เรียบร้อยมา มีทางลัด มีทางลัดทุกคนโอ้โห ทางลัดไม่ช่วยเลย ไม่ได้ช่วยเลย รอบที่7 ฮะ อยาก ไอ้โอ้โหเก็บได้มุมไม่ดีแล้ว ได้มุมไม่ดีแล้ว เฮ้ยโอ้โห ข่าวโอเค ตอนไปนี้ ไปสะดุดกับอันนี้ ตืดตืดตืดโอ้ย โอ้โห พี่แปด โอ้ย เกลียดด่านเนี้ย รอบต่อไป อีแค่ จบชีวิต ตึ๊บเด่ง โอ้ย มันดีอย่างนี้นี่เอง เอ้ย โอ้โห รอพี่เก๋า
เก่งบ่เก่งบ่แม่ขึ้นไปผู้ผาตรวจกันบ้านเลยลูกอี อยากกลับบ้านสักครั้ง
สุดๆแต่สลาเดี๋ยวเด็กม.3ก็ได้นี่
แต่ภาษาอังกฤษก็ลองถามมึงไง
ภูผาพูดภาษาอังกฤษเป็นไหม
จะเห็น รู้แต่คำศัพท์
ไหนลองพูดมาสิ
รอบที่10รอบสุดท้าย รอบที่นี้ครับ มารอบสุดท้าย เรียบร้อย โอเคทุกคนก็ขอลาไปก่อนเสียบ๊ายบายป้าลิง